อ่ะไปดูเทศบาลนครนครศรีธรรมราชครับจัดเทศกาลภาพยนตร์วิทยาศาสตร์โอกาสที่เท่าเทียมกันในวิทยาศาสตร์เพื่อการเรียนรู้ครั้งที่สิบแปดสนับสนุนเยาวชนให้ความสำคัญกับวิทยาศาสตร์เกิดกระบวนการความคิดและก็จินตนาการ โดยนายกนบเกตชาตินายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราชเปิดงานเทศกาลภาพยนตร์วิทยาศาสตร์เพื่อการเรียนรู้ครั้งที่หนึ่งหัวข้อโอกาสที่เท่าเทียมกันในวิทยาศาสตร์ณอุทยานการเรียนรู้เมืองนครศรีธรรมราชให้ความสำคัญในการพัฒนาการเรียนรู้แก่นักเรียนอย่างต่อเนื่องวิทยาศาสตร์ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการศึกษาในยุคปัจจุบันและอนาคตเป็นวิชาที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของทุกคนการดำรงชีวิตอาชีพการงานรวมถึงเทคโนโลยีเครื่องมือเครื่องใช้สิ่งอำนวยความสะดวกล้วนเป็นผลของความรู้ทางวิทยาศาสตร์แทบทั้งสิ้น โดยเหตุนี้ครับวิทยาศาสตร์จึงเป็นวัฒนธรรมของโลกและเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ควรที่ส่งเสริมและสนับสนุนให้เยาวชนหันมาให้ความสำคัญและศึกษาด้านวิทยาศาสตร์เกิดกระบวนการคิดและจินตนาการในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆพัฒนาตนเองให้เข้ากับยุคแห่งเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วครับ
อืม ด้านของนางจิราวดีพุทธสุภะค่ะผู้ประสานงานโครงการค่ะก็พูดถึงเรื่องนี้ว่าอุทยานการเรียนรู้เมืองนครศรีธรรมราชเนี่ยได้เห็นความสำคัญและการสนับสนุนให้วิชาวิทยาศาสตร์มีบทบาทให้กับเยาวชนได้เรียนรู้ผ่านทางสื่อภาพยนตร์หรือว่าหนังนี่แหละในเทศกาลภาพยนตร์วิทยาศาสตร์เพื่อการเรียนรู้ครั้งที่สิบแปดโอกาสที่เท่าเทียมในวิทยาศาสตร์ค่ะการจัดขึ้นโดยความร่วมมือของอพวชนะคะสถาบันเกอเทประเทศไทยและสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสสวทค่ะภายใต้ความร่วมมือกับศูนย์ระดับภูมิภาคกันโดนะคะว่าโดยสเต็มศึกษาของ ซี มี โอ และการสนับสนุนการจัดกิจกรรมจากโรโรยอยอ่าข้อภัยโรรอยนะคะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คัดสรรภาพยนตร์ที่โดดเด่นมานำเสนอจำนวนเก้าสิบเอ็ดเรื่องค่ะจากผู้ผลิตชั้นนำในยี่สิบเจ็ดประเทศทั่วโลกเลยภาพยนตร์ที่จะใช่ค่ะต้องบอกว่ามีถึงสี่ประเภทด้วยกันค่ะคือภาพยนตร์บันเทิงสำหรับครอบครัวภาพยนตร์แอนิเมชันหรือว่าหนังสั้นภาพยนตร์วิทยาศาสตร์ธรรมชาติชีววิทยาและเทคโนโลยีภาพยนตร์นิเวศวิทยาและ
โรลส์รอย
นิเวศวิทยาและสิ่งแวดล้อมค่ะผู้สนใจนะคะใครสนใจสามารถที่จะชมภาพยนตร์ในเทศกาลนี้ได้ฟรีนะคะที่อุทยานการเรียนรู้เมืองนครศรีธรรมราชเวลาในการเปิดให้บริการค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์หยุดแต่วันอาทิตย์วันเดียวนะตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นค่ะส่วนในวันอาทิตย์และก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะอ่าข้อเลื่อนเวลาค่ะไม่ได้หยุดนะข้อเลื่อนเวลามาเป็นช่วงเวลาของเก้าโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นค่ะปิดเร็วว่าเดิมหนึ่งชั่วโมงแค่นั่นเองค่ะอ่าน่าสนใจมากๆค่ะการเรียนรู้วิทยาศาสตร์เนี่ยก็เป็นการฝึกพื้นฐานให้เราเนี่ยอยู่บนเหตุผลนะคะ
อืม อืมเหตุและผลนะครับ
อะไรเกิดขึ้นผลติดตามมาคืออะไรคะไม่ลงงมงายนะคะการต้องบอกแล้วว่าสนับสนุนในทุกคนเนี่ยเท้าเทียมในการเรียนรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ค่ะ
อืม อืม